ไหนดูสิ
ครับ
ไหนแก้วมันเป็นยังไงคะภัทรกร มัน ใส่กระดูกภัทรกรแก้วเจ้ามันเป็นยังไง
ครับครับครูไปหยิบอยู่หัว
บู๊บ้านเตรียมอยู่เบิงมัน เอาล่ะทีนี้ มาถึงแล้วเปิดให้ดูด้วยนะจากนั้นนะคะเช็ดภายในแก้วให้แห้งแล้วก็คว่ำไว้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวสารอื่นจะตกลงไปนะคะ โอเค เอาละค่ะ ทีนี้ทุกการตอบคำถามฟังครูนะคะ ทุกการตอบคำถามจะเป็นคะแนนนะคะทุกการตอบคำถามจะเป็นคะแนนเก็บ เพราะฉะนั้นอยากให้นักเรียนทุกคนตั้งใจฟังครูและตอบคำถามให้ได้ นะคะเปิดกล้องด้วยนะคะเปิดกล้องด้วยอลิสลาว่าไงลูก ชัชวานวีรพงษ์ภาวินี อืมใครอีกที่ยังไม่เปิดใครอีกที่ยังไม่
ครูแก้วมันขีดยังไงอ่ะ
เอาแก้วมันขีดยังไงมันก็ขีดลงบนแก้วไง
ต้องวัดก่อนไหมอ่ะ
เอา
ครูถ้าแม่หายหัวขึ้นมาล่ะอ้นเด้อ
กะ เอาก็ตัวเองใช้แก้วอันนั้นทำไมล่ะ
มันขีดยังไง มันขีดยังไงอ่ะ
เอามันถึงขีดตรงไหนมันถึงขีดตรงไหนก็ขีดไงโอ้ยจะเหม็นเนาะ นี่ไงน้ำมันอยู่ตรงไหน
เอาครูมัน
น้ำมันอยู่ตรงไหนก็ขีดตรงนั้นไงลูก
กะเอาใช่ไหม
เราก็เอาตามองว่าน้ำอยู่ตรงไหนก็ขีดตรงนั้นเลยค่ะ
ต้องเทน้ำใส่ก่อนเหรอ
ก็ใช่สิคะนี่ครูก็พูดอยู่เมื่อสักครู่ จะมากะเอาได้ยังไง
โอเคครูเดี๋ยวไปเอาน้ำใส่ก่อน
ชัชวานไม่ฟังครู
ครูคะแล้วเราต้องขีดถึงตรงตรงไหนอะคะ
อ่ะฟังครูใหม่นะทุกคนเลยฟัง ช้อนน้ำหนึ่งช้อนเทลงไปขีดไปสิบห้ามิลลิลิตร น้ำช้อนที่สองเทลงไปขีดไปสามสิบมิลลิลิตรเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ชัชวาน
คือช้อน
เข้าใจค่ะ
ไหมครับ
ชัช
ช้อนหนึ่งสิบห้าใช่ไหมครับ
อ่าช้อนที่หนึ่งเนี่ยสิบห้ามิลลิลิตร ช้อนที่สองก็ต้องสามสิบมิลลิลิตรเพราะมันช้อนละสิบห้ามิลลิลิตรเข้าใจไหมคะ
สามสิบนี่แก้วที่สองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะแก้วเดิมเพราะเรากำลังสร้างบีกเกอร์เองค่ะลูกขา โอเคไหม แก้วเดิม
โอเคครับทำทั้งใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
ทำทั้งสองแก้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ทำสองแก้ว ทำแบบเดิมเนี่ยสองแก้วนะคะ แต่หมายถึงทำแก้วเดิมเนี่ยทำต่อเนื่องจนไปถึงสิบช้อน สิบช้อน ช้อนละสิบห้า มันจะได้กี่ มิลลิลิตร คะ มันจะได้กี่ มิลลิลิตร คะลูก
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อย
เออ ร้อยห้าสิบ เอาทำไป ตามองตรงแล้วก็ขีด ขีด ขีดขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคปะคะ อ่า ไม่ปิดกล้องค่ะ ไม่ปิดกล้อง คนที่ยังทำไม่เสร็จก็เปิดค่ะ จะได้ดูด้วยว่ามันถึงไหนแล้ว เอา โอเค อ่า ปิยวัฒน์เปิดดีมากลูก อ่า ขีด ไม่ อย่า อย่ายก อย่ายกขีดนะคะ ต้องก้มดูนะคะ ให้น้ำนิ่งๆนะ ให้น้ำนิ่งๆ แล้วก็ขีดนะคะ เออ ต้องเอาตาเราระดับสายตาค่ะ เอาตามองเลย ก้มนั่งลงเลย ปิยวัฒน์นั่งลงเลย ให้ระดับสายตาอยู่ตรงน้ำครับผม มันถึงจะรู้ ถ้าเรามองจากข้างบนมันไม่ได้ฮะ เออ เนี่ย ถ้าเปิดกล้องครูก็จะเห็นนะคะ ครูก็จะเห็นว่าเราทำถูกไม่ถูก ให้น้ำอยู่ระดับสายตานะจ๊ะ เด็กๆ ไม่ต้องยกแก้วขึ้นมาขีด เพราะน้ำจะเอียงนะคะ อ่า คนที่ทำเสร็จแล้วรอเพื่อนก่อนแป๊บนึงนะคะ ให้เพื่อนเตรียมเสร็จก่อน
ครูคะน้ำตาลใช้น้ำตาลอะไรก็ได้เหรอคะ
น้ำตาลอะไรก็ได้ค่ะ น้ำตาลทรายขาวทรายแดงได้หมดค่ะ ขอให้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ <coughs> อ่า ให้น้ำอยู่ในระดับสายตา คำว่าระดับสายตาคือตาเราต้องตรงกันกับน้ำ ถ้าเอาไม้บรรทัดมาวัด มันต้องตรงกันกับน้ำนะจ๊ะ ตักขึ้นมาเลย ตักแล้วก็ขีด ตักแล้วก็ขีด ดีมาก อ่า น้ำตาลเทไว้สัก ปะกะประมาณสัก สองสาม ช้อนโต๊ะค่ะ สัก สองสาม ช้อนโต๊ะ น้ำตาลไม่ได้ใช้เยอะค่ะลูก ประมาณ สามสี่ สองสามสี่ ช้อน เออ หนูตัก นวียาเตรียมมาค่อนข้างเยอะ อ่ะ ดีมากแล้วล่ะค่ะ ดีแล้ว ดีแล้ว เห็นไหมคะ ถ้าเปิดกล้องครูอ้นก็จะเห็น ริมละนีเตรียมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ หนูคว่ำแก้วแล้ว โอเคดีมาก
ใช่ค่ะ
ธนกฤตว่าไง นัทวราว่ายังไงลูก เตรียมเสร็จยัง ใครเตรียมเสร็จแล้วคว่ำแก้วให้เลยนะคะ
กำลังขีดค่ะ
อ่า เด็กๆฟังนะคะว่าตอนนี้เราไม่มีเครื่องมือใช่ไหม เราก็เลยเตรียมบีกเกอร์เองเนาะ แล้วทีนี้ก็คิดซะว่าเรากำลังทำงานในห้องแลบ ตอนนี้เรากำลังเตรียมบีกเกอร์ยังไม่ถึงขั้นตอนการทำการทดลองนะคะ อ่า คนอื่นว่าไงลูก คนอื่นว่าไง <coughs> เดี๋ยวครูจะรอจนเสร็จทุกคนนะคะ รอจนเสร็จทุกคนแล้วเราค่อยเริ่มแลบไปพร้อมกันนะคะ อ่า วันนี้รับรองคะแนนเยอะมากนะคะ คะแนนจะเยอะมากสำหรับการตอบคำถามแบบให้แบบไม่หวาดไม่ไหว คือเข้าเรียนก็หนึ่งอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ตอบคำถามอีกครั้งละสามคะแนนนะคะ ครั้งละสามคะแนน อ่า คนที่ทำเสร็จแล้วมีใครยังไม่สอบก่อนเรียนไหมคะ ใครยังไม่สอบก่อนเรียนมีไหมคะ อ่า เดี๋ยวครูอ้นขอเช็คข้อคนสอบก่อนเรียนให้ดูนะคะ สอบก่อนเรียน ตอนนี้นะคะห้องของเรา สอบก่อนเรียนไปแล้วค่ะ เลขที่ เลขที่ที่สอบไปแล้วนะคะ คือเลขที่สาม สี่ เลขที่สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เข้าไปสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ มีไหมยกมือในนี้มีใครยังไม่สอบก่อนเรียนเปล่า อ่า ไม่มี โอเค เพื่อนคนไหนที่ อ่า นิติภูมิเข้าไปสอบก่อนเรียนนะคะ นิติภูมิ นิติภูมิขา อ่า อยู่ในไลน์กลุ่มอยู่ในไลน์ของ
คะ
สุนัชชา สวัสดีค่ะ สุนัชชา
หนูหนูยังเตรียมไม่เสร็จเลยค่ะ
ครูค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า รีบเตรียมแล้วก็รีบไปสอบ สุนัชชาสอบก่อนเรียนหรือยัง
อ่ะอ่ะหนูหนูชลดาค่ะครูหนูยืมโทรศัพท์เพื่อน
อ่า ชนระดาสอบก่อนเรียนหรือยังคะ สอบแล้วเตรียมของเสร็จยังคะ
ยังค่ะ ยังค่ะ
อ่า เร็วๆ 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 เร็วๆ
หนูขับรถอยู่ค่ะครู
มาขับรถอะไรเวลาเรียนแล้วไปไหนแอบไปไหน
อ่า
ฮะ
ไม่ได้แอบค่ะครูหนูขอแม่มาแล้ว
ปูมันกินมันไปกินปาร์ตี้ตั้งแต่เมื่อวานยังไม่กลับบ้านเลย
ไปพาที่ได้ไงมันโควิด
ครูไม่
โรงเรียนจะเปิดอยู่แล้วแหย่จมูกด้วยนะ
ไม่ใช่ โอ้
อ่าปิยวัฒน์ทำไมใส่เยอะจังเลยลูก ทดสอบเหรอ
ยังไม่ถึงสิบแบบยังกะสายตาไม่ค่อยดีครับ
อาสุนัชชาเอายังไงเนี่ยมันจะทันเพื่อนไหมเนี่ย ถึงร้อยห้าสิบ อ่ารอเพื่อนก่อนนะคะ ทำแบบนี้สองแก้วค่ะ กะ อ่าให้ไวนะคะเพื่อนรออยู่ทุกคนเพื่อนเพื่อนรอเราทำบีกเกอร์เองเนาะเราไม่ได้ทำจากโรงงานเพราะฉะนั้นก็เอาคร่าวๆพอรู้หลักการก็พอนะคะว่า เออถ้าเราไม่มีบีกเกอร์เราเราจะแก้ไขปัญหายังไงนะนะ โอเค
ครูขาขีดไม่ตรงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะขอให้เรารู้ว่าเออมัน มันอ่าประมาณนี้แหละนะคะมันประมาณนี้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งมันยังไม่ใช่การทดลอง
น้ำตาล
พักจิลาคะพักจิลาเปิดกล้องให้ครูอ้นดูหน่อยค่ะ ต้องเปิดทุกคนนะคะใครทำเสร็จแล้วเปิดเลยค่ะอ่ะตั้งไว้ค่ะตั้งไว้ให้ครูเห็นแก้ว อ่าเมื่อหนูเตรียมเมื่อหนูเตรียมเสร็จแล้วหนูทำยังไงคะ จากนั้นเทน้ำออกแล้วเช็ดแก้วให้แห้งและคว่ำไว้ค่ะเราจะได้ทำการทดลอง เราจะยังไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นค่ะตอนนี้เราทำแค่บีกเกอร์ โอเคไหมคะพักจิ อ่าเพื่อนบางคนยังขีดอยู่รอก่อนนะแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียวค่ะ อ่าดึงเพื่อนเข้ามาเรียนนะคะเพราะว่าวันนี้คะแนนเยอะและอีกอย่างหนึ่งมีสอบหลังเรียนด้วย นะคะมีสอบหลังเรียนด้วย นะคะ ก่อนเรียนนักเรียนดูนะคะว่าเราได้คะแนนกันไปเท่าไหร่ สี่ทับแปดคะส่วนใหญ่นักเรียนอยู่ที่ ศูนย์กับสองคะแนนแต่ก็มีเพื่อนโดดขึ้นมานะคะก็คือ ภาวินีค่ะพไหนภาวินีอยู่ไหนคะ
ค่ะครู
ภาวินีทำได้ตั้งแปดคะแนนเลยนะคะก่อนเรียนเก่งมาก
มันมั่ว
ฮะ
จริงๆมันมั่วถูก
มันมั่วถูกจริงเหรอ
หนูยังตกใจเลยตอนดูคะแนนอ่ะ
อ่าก่อนเรียนนะคะทำได้แปดแล้วก็ณัฐมนนะคะ ณัฐมนได้หกเลยปิยวัฒน์ก็ได้หกนะแล้วเรามาดูหลังเรียนกันเนาะว่าทุกคนจะได้เท่าไหร่ นะคะ แล้วไปเนาะปิยวัฒน์บอกหลาคำแพงแล้วไปลูก กะกะเอาลูกกะกะเอาฟังนะคะ เพราะว่าครูไม่แน่ใจว่าเราจะได้เปิดเทอมหรือเปล่า เปิดจริงๆหรือเปล่า แล้วเปิดมาได้อาทิตย์หนึ่ง สามสี่ วันมีคลัสเตอร์หรือเปล่านะคะ โอเคเรียบ
ได้ร้อยห้าสิบแล้วค่ะ
อ่ะเทออกแล้วเช็ดภายในเลยค่ะ เทออกแล้วคว่ำแก้วไว้ค่ะ เทออก
แต่ว่าได้แก้วเพิ่งได้แก้วเดียวนะคะครู
เออ รีบทำค่ะ รีบทำ
แก้วที่สองยังไม่ทำ
อ่ะ รีบๆเลยค่ะ ตัก ตักออกจากแก้วแรกนั่นแหละค่ะ ตักออกจากแก้ว ณัฐมนต์ไม่ต้องปิดค่ะ ตัด ตัก ตัก ตักออกจากแก้วแรกแล้วก็ขีดเลยค่ะ ตักออกจากแก้วแรกทีละช้อนค่ะ
ข้อสอบชุดแรกมีห้าข้อใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เออที่ครูให้หนูไปสอบเมื่อกี้นี้มีห้าข้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ห้าข้อสิบคะแนนค่ะ ตักออกจากแก้วแรกเทใส่แล้วก็ขีดเลยค่ะณัฐมนต์ ขีดไม่ต้องเขียนเลขก็ได้คราวนี้เพราะหนูรู้อยู่แล้วว่าขีดแรกเท่าไหร่ขีดสองเท่าไหร่นะ อ่าด่วนๆเลยเพื่อนรอนะคะ มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โอเค นั้นเอาไว้ เอาไว้ว่า เออ รอบหน้าเราจะ เราจะตั้งใจทำนะ ถ้าอันไหนที่ครูอ้นให้เตรียมก่อนจะต้องเตรียมนะคะ รอบนี้ถือว่าให้อภัยไปก่อน แต่รอบหน้าไม่มีนะ อ่ะ เดี๋ยวรอ รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าการที่เราทิ้งใครไว้ข้างหลังสักคนหนึ่งอ่ะ มัน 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 มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ ต่อพวกเรานะคะ เพราะนั้นเราต้องไปพร้อมๆกันนะคะ เอาล่ะ อ่า ณัฐมนต์กี่แก้วแล้วลูก เอ้ย กี่ขีดแล้ว
จะเสร็จแล้วค่ะ
จะเสร็จแล้ว โอเค งั้นเราไปกันเลยนะคะ เด็กๆคะ บังเอิญว่าวันนี้นะคะ passion ที่ครูมีมาให้เด็กๆก็คือว่า ครูอ้นเนี่ย เป็นเบาหวาน ครูอ้นเป็นเบาหวานค่ะ อุ้ยตาย เป็นอีหลีซะเนาะ อ่ะ ด้วยความที่ครูเป็นเบาหวานค่ะ ครูจะต้องได้รับ อ่า ได้รับน้ำค่ะ นะคะ หมอบอกว่าให้ครู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะคะ ครูลบหน้านี้ออกก่อน หมอบอกว่าต้องให้ครูเนี่ย ดื่มน้ำตาลค่ะ โอ๊ย เอ้า ตายละ โอ้ มัน มัน โทษทีนะคะ อ่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ หมอบอกว่า <coughs> ผู้ดูแลจะต้องตีสิบ มิลลิลิตร ให้ครูอ้นดื่ม เพราะฉะนั้นตอนนี้ฟังดีๆนะคะ ครูจะใบ้ให้ แก้วของเท่าไหร่คะ ปริมาตรที่หนูเตรียมให้ครูอ้นได้คือ เต็มที่
ร้อยห้าสิบ
อ่า คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะว่าน้ำตาลที่ปริมาตร หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่านั้น อ่ะ ครูต้องกินสารละลายน้ำตาล เสร็จแล้วหนูมีน้ำตาล <coughs> ขอโทษค่ะ หนูมีถ้วยน้ำตาลอยู่ แล้วก็มีถ้วยน้ำอยู่ นะคะ น้ำตาลของหนู อ่า นี่คือน้ำตาลของหนูนะ ที่หนูตักมา แล้วก็นี่คือน้ำของหนู หนูจะต้องเอามาละลายกัน ใช่ไหมคะ เพื่อให้ได้ความเข้มข้นเท่าไหร่คะ เพื่อให้ได้ความเข้มข้นเท่าไหร่คะ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเจ็ด โมลต่อลิตร ความเข้มข้นนี้คือหน่วยโมอะไรคะ โมอะไร โมอะไร เปิดไมค์ เปิดไมค์ <coughs> เปิดไมค์ทิ้งไว้เลยก็ได้นะ โมอะไรคะ เอาลืมแล้วเหรอ หน่วยโมอะไรนะ โมลต่อลิตรน่ะ โมอะไรนะ ชื่อหน่วยมันน่ะ ฮึ ลืมอีหลีติ
โมล่า
โมลา ทีนี้หนูจำเป็นจะต้องเอาน้ำตาล น้ำตาลเรากำหนดว่ามันคือน้ำตาลซูโครส ซี หก เอช สิบสอง โอ หก โดยไม่มีอะไรเจือปน แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่า ครูถามหน่อยว่าอะไรเป็นตัวละลาย อะไรเป็นตัวทำละลายคะ
น้ำตาลตัวละลาย
น้ำตาลเป็นตัวละลายเก่งมากค่ะ ส่วนน้ำเปล่าเป็น
ตัวทำละลาย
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 ตัวทำละลาย เพื่อสองตัวนี้รวมกันแล้วจะได้ตัวนี้ ใช่หรือไม่คะ มีน้ำตาลละลายอยู่ในนี้ใช่หรือไม่คะ
ใช่ครับ
ใช่ นี่คือสิ่งที่ครูอ้นต้องการดื่มค่ะ เพราะถ้างั้นเบาหวานกินตายแน่เลยหนูจะต้องทำจะต้อง เพราะฉะนั้นอันดับแรกหนูจะต้องทำยังไงก่อนคะ หนูถึงจะละลายน้ำตาลให้ได้ความเข้มข้นเท่านี้มา หนูต้องหาอะไรก่อนคะ คำถามนี้สามคะแนนค่ะ
อ่าค่าเอ่อน้ำตาล
หาอะไรน้ำตาลคะ นิติภูมิ
อ่าปริมาณน้ำตาลอะ
ถูกต้องค่ะ นิติภูมิ หาปริมาณน้ำตาล หาปริมาณน้ำตาล อ่า ตอนที่หนึ่ง โอ้โอ้ sorry ตอน
ต้องจดไหมคะเนี่ย
คือจริงๆแล้ว จด จดเอาพอเข้าใจค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวครูจะส่งหนังเล่มนี้ให้อยู่ เขาเรียกอะไรนะ อ่ะ ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง หนูต้องหาปริมาณน้ำตาลออกมาเป็นหน่วยอะไรคะ นิติภูมิ ออกมาเป็นหน่วยอะไรคะ
โมล
เป็นหน่วยอะไรคะ
กรัมไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ปิยวัฒน์ ออกมาเป็นหน่วยกรัม ออกมาเป็นหน่วยกรัม ซึ่งครูอ่าออกมาเป็นหน่วยกรัม อาละนิติภูมิกับปิยวัฒน์เลขที่สิบสาม นิติภูมิ เดี๋ยวนะคะ
ห้าครับ
นิติภูมิเลขที่ห้า ไม่ใช่ อ๋อ อันนี้ ว่ามันคือเลื่อนแท้ละ นิติภูมิ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด
เจ็ด
ปิยวัฒน์ รวมกับเข้าเรียนวันนี้นะคะ เป็นสี่คะแนน อ่ะ เพราะฉะนั้น ใครหากรัมน้ำตาลออกมาได้ ครูจะใบ้ให้ค่ะ เราจะหาปริมาณน้ำตาล น้ำตาล อ่ะ สารละลาย สารละลาย เข้มข้น หนึ่งจุดหนึ่งห้าเจ็ด โมลต่อลิตร ปริมาตร หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร จะต้องใช้น้ำตาล นี่คือโจทย์ของเราค่ะ กี่กรัม อ่า โจทย์นะคะ จะต้องใช้น้ำตาลกี่กรัม การหากรัมของน้ำตาลครูใบ้ให้ค่ะ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก เท่ากับ เราหาจากไหนคะ เราหาอะไรจากอะไรคะลูก หาน้ำตาลกี่กรัมจากอะไรคะ จากปริมาตรสารละลาย หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่หรือไม่ ร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร solution ไปต่อ ครูขอกรัมของน้ำตาลค่ะ ใครคำนวณได้ กรัมของน้ำตาล สามคะแนนค่ะ <coughs>